อะไรวะ สู้ด้วยครับ ปลาไหลก็ เฮ้ยปลาอะไรวะ โอ้ย อีโปงครับอีโปงอีโปงมาอีกแล้วอีโปง กินนิ่งเลยอ่ะ ฟาบฟาบงามๆเลย โอ้โห อยู่เปล่าไม่รู้ เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน อีโปงมาอีกแล้วครับเนี่ย เห็นนิ่งไปนานนึกว่าไม่มีนึกว่าเหยื่อไม่เหลือแล้วจะเอามาเหยื่อมาเปลี่ยนเนี่ยครับปลาอีโปงครับไซส์สวยๆกินนอนอ่ะ <laughs> สายไม่เดินเลยครับ นี่ครับผม สาย4 นิ้วอ่ะ สวยๆนะครับอีโปงครับ คันนี้ก็วัดติดตาแล้วไม่รู้ปลาอะไรเดี๋ยวค่อยดู โอเคครับ เดี๋ยวเลยหมายนี้ นี่ครับผม ปลาเก๋ายังเป็นอยู่เลย แช่น้ำไว้ไม่ตายครับ ไอ้เก๋า2 ตัว2 ตัวประมาณ6 ขีด 7 ขีดครับประมาณเนี้ย นี่ครับ ใช้ได้เลยครับผมวันนี้ <laughs> ได้โปง4 ตัวนี้ก็ดีใจแล้ว มันกินอยู่ช่วงเช้าๆครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอยู่กับธรรมชาติครับ วันนี้จะมาหาตกหน้าดินนะครับ ก็ เป็นช่วงหัวน้ำลงครับ ก็มีคันหน้าดิน2 คันแล้วก็มีคันตีเหยื่อปลอมคันครับ ตอนนี้เป็นหัวน้ำลงครับ ก็ ช่วงนี้ประมาณ เที่ยงนะเกือบเที่ยงนะครับ น้ำลงแต่แดดร้อนมากครับมาหมายนี้ ครับก็จะลองมาตกหน้าดินดูครับก็เหยื่อก็ใช้เหยื่อกุ้งขาวธรรมดาครับ แต่ตรงนี้ไม่มีร่มเลยครับ <laughs> แดดร้อนมาก ก็มาลุ้นกันครับว่าช่วงหัวน้ำลงมันจะมีปลาอะไรเข้ามากินบ้างเนาะ แต่น้ำไม่มีคลื่นครับน้ำนิ่งมาก ก็เดี๋ยวลองนั่งตรงนี้ดูสักแป๊บนะครับ ยังไม่รู้จะมีปลาเข้าป่ะโอเคครับก็ มาติดตามมาลุ้นกันวันนี้จะมีผลงานกี่ตัว โอเคครับ ปลาเล็กต่อตอนนี้ อยู่ครับไม่รู้ปลาอะไร มีสู้เบ็ดด้วยนะ อ๋อมันควงมา ปลาอะไรนี่ เอ๋ปลาจวดตัวตีดหนึ่ง <laughs> ปลาจวดครับ ตัวนี้ยังเล็กอยู่เดี๋ยวผมปล่อยก่อน เล็กเกินเนี่ยครับปลาจวดครับตัวเล็กไปหน่อย ปล่อยไปก่อน ใส่ต้องเปลี่ยนตะกั่วเบอร์ใหญ่หน่อย ตีไม่ค่อยออก วัดไม่ทันลากไปแล้วคันนี้ <laughs> โอ้โหมีไซส์มีไซส์มีไซส์ มีไซส์ครับ ดูที่ปลาอะไรเนี่ย จ้า นี่ไงอีโปง ปลาอีโปงครับนี่ โหดคันปืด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 ลงไปเมื่อกี้ นี่ครับผมมาแล้วครับอีโปง ตีแค่สองไม้เจออีโปงแล้วอ่ะ มันมาแล้วครับ คืนเลย นี่ครับดู3 นิ้วอ่ะ <laughs> ไซส์3 นิ้วอ่ะครับ เอา โอ้โห ล่วงน้ำล่วงน้ำ ทุลักทุเล เหยื่อหมดแล้วมั้ง โอ้ ติดปลาเลยครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สู้อ่ะ ปลาอะไรวะ สู้ด้วยครับ ปลาไหลก็ เฮ้ย เฮ้ยปลาอะไรวะ <laughs> โอ้ย อีโปงครับอีโปงอีโปงมาอีกแล้วอีโปง กินนิ่งเลยอ่ะ ฟาบปาบงามๆเลย โอ้โห อยู่เปล่าไม่รู้ เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน อีโปงมาอีกแล้วครับเนี่ย เห็นนิ่งไปนานนึกว่าไม่มีนึกว่าเหยื่อไม่เหลือแล้วจะเอามาเหยื่อมาเปลี่ยนเนี่ยครับปลาอีโปงครับไซส์สวยๆกินนอนอ่ะ <laughs> สายไม่เดินเลยครับ นี่ครับผม สาย4 นิ้วอ่ะ สวยๆนะครับอีโปงครับ คันนี้ก็วัดติดปลาแล้วไม่รู้ปลาอะไรเดี๋ยวค่อยดู โอเคครับ เจ๋วเลยหมายนี้ โอ้ นี่ <laughs> ปลาโปง เข้าไป ตอนนี้แดดร้อนมากครับ <laughs> ตอนนี้น่าจะประมาณเที่ยงหรือไม่ก็บ่ายโมงครับไม่ได้ดูนาฬิกา แดดร้อนมาก นี่ก็ วางกล้องไว้ วางโทรศัพท์ไว้ DIY เอาครับเอากล่องมาบังแดดให้ ร้อนนะครับ แดดร้อนมาก โอเคครับมาลุ้นกันต่อ อุ้ย อุ้ย คันนี้ก็หนัก ปลาอะไรวะ เฮ้ยมาอยู่นะ เมื่อกี้เหมือนมันเข้าทรายครับ เนี่ย อีโปงอีกเปล่า มีไซส์ครับมีไซส์ตัวนี้มีไซส์ ควงมาควงมาเอ้ยแต่ไซส์ดีอยู่ไซส์ดีอยู่ปลาเลยวะ วิบวับวิบวับโอ้ยอีจวดอีจวดอีจวดใหญ่ ปาด ปลาจวดอะครับดู ไซส์สวยๆเลย แจ๋วเลยครับ กินนอน ดึงนะดึงนะ ปวดพัน แต่ละตัวนี่หนักมือเลย อันนี้ไซส์ไม่ใหญ่ จวดครับ จวดตัวนี้ไซส์ไม่ค่อยโตครับปล่อยไว้ก่อน อยู่ เฮ้ย มีไซส์ครับมีไซส์ครับ มีไซส์อยู่ปลาอะไร ปลาอะไรวะ โอ้อีโปงมาแล้ว นี่อย่าฮ่าฮ่าฮ่า น้องโปงมาอีกแล้วครับน้องโปงครับ ตอดเบาๆครับ โอเคครับ หมาน ปลาอีโปงมาอีกแล้ว นี่ครับ ไซส์สวยๆเลยครับ เต็มกำมือเลย หลุดพอดี กินแล้วนิ่งอยู่กับที่ฮะ สายไม่เดิน ยังดีนะมันยังมาอยู่เรื่อยๆนึกว่าหายไปแล้วนึกว่าย้ายฝูงไปแล้ว โอ้ไม่อยู่ <laughs> คันนี้เหยื่อมันเปื่อยตีใกล้ๆเอง อยู่คันนี้ก็อยู่ โอ้ผมแต่งครับสายมันหย่อนอยู่เรื่อยๆ พวงมาเหรอตัวนี้คันนี้ก็หนักเหมือนกันนะเนี่ย พวงมา เอา คันซ้ายนี่ทำไมสายมันหย่อนเข้าหาคันเรื่อยๆ ประจวดครับ ปลากินอยู่ครับคันนี้ กินสายหย่อนเข้าหาคันเลยอ่ะ อยู่ ดึงเข้าหาคัน จวดเล็กฮะ โอ้โห เนี่ยจริงๆไซส์นี้มันก็เก็บได้นะ ได้มาพร้อมกันเลยคันขวาก็ได้ แต่ไซส์นี้ผมไม่เก็บดีกว่าครับปล่อยไปดีกว่ามันยังเล็กอยู่ ตรงนี้แหละ รีบแต่งรีบวาง นี่ครับตรงนี้อีกตัวหนึ่ง ประจวดเหมือนกันครับปล่อยไว้ ไซส์มันยัง ถือว่าเล็กอยู่อะ กินเหมือนปลาเล็กอะ จวดเปล่า พวงซิวซิวซิวมาแต่ไกลเลย ปลาจวดอะครับ นี่ ไซส์มันก็ใช้ได้ครับ ผมไม่เก็บดีกว่า ไซส์ทำแดดเดี่ยวกำลังดีเลย นี่ครับ ปล่อยไปก่อน หาไซส์ที่มัน พอต้มมาครับ อุ้ย ปวดคันคาเลยครับ เราว่า คันซ้ายนี่ก็ดึงอยู่เนี่ย ปลาอะไรวะแต่มัน ไม่สู้นะ แต่ว่ามันดึงแรงมากเลยเมื่อกี้ โอ้ยอีโปงอีโปง ปลาอีโปงอีกแล้ว สวยเลยสวยเลย นี่ครับโอ้โห มาแล้วครับโอ้โหมาเรื่อยๆ อีโปงครับ นี่ครับอีโปงครับมาอีกแล้วอีโปง ไซส์สวยๆเลยครับ โอ้โห ไซส์สวยครับ นี่ ตอนนี้ก็ดึงอยู่ นี่ครับ นานๆมีมาดึงให้ก็ โอเคเลยครับไซส์อย่างเงี้ยรอได้ <laughs> โอเคครับผมมันมานะครับ เขี้ยวไซส์สวยครับไอ้เขี้ยว กินกลืนเลย ปลาอีเคียวครับ <laughs> นี่ครับ กินเกลือเลย เฮ้ย คันขวานี่ปลาดึง อยู่ป่ะเนี่ย มีสายหย่อนมาเรื่อยๆ ใช้เหยื่อชุดเดิม น่าจะอีโปงน่าจะอีโปง น่าจะอีโปงครับ <laughs> วิ่งด้วย น่าจะปลาอีโปงครับ มา มีน้ำหนักอยู่ ไม่ใช่ ปลาจวด แต่ไซส์สวยครับมันควงมา เนี่ยไซส์ใหญ่เลย จวดครับไซส์ใหญ่ครับ ด้านขวานี่ก็ดึงอยู่ ตอนนี้ปลาเริ่มกินห่างๆครับ ครับตอนนี้เวลาประมาณ บ่ายสามครึ่ง ครับ แดดสองหน้าครับเมื่อกี้นั่งตีหันหน้าไปทางนี้ครับ จ้องคันเบ็ดตอนนี้ไม่ไหวแล้วแดดสองหน้าครับ ก็จะขอเก็บเบ็ดกลับก่อนครับเดี๋ยวให้ดูผลงานครับผม น้ำลงเรื่อยๆครับแต่ปลาไม่ค่อยเข้าแล้ว นี่ครับ ได้อีโปงอยู่4ตัว นี่ ปลาอีโปง4ตัวครับแล้วก็ปลาจวดเนี่ยผมคัดเก็บไซส์สวยๆเลยครับ อย่างพวกนี้คัดเก็บไซส์สวยๆเลย เล็กๆปล่อยไปเยอะมาก แล้วก็มีบางตัวไซส์เล็กที่ว่ามันกินกลืนนะครับปล่อยไปมันไม่น่าจะรอดผมก็เก็บมา แต่ส่วนมากก็เก็บแกะปล่อยครับปลาจวดไซส์ที่ว่ามันยังไม่โตครับผมคัดแต่ไซส์ที่ว่ามัน มีไซส์หน่อยครับเนี่ยครับได้อีโปง4ตัว ครับผมก็ยังมีปลาเก๋าครับที่ตีกับปอเมื่อเช้าครับเนี่ยครับผม ปลาเก๋ายังเป็นอยู่เลย แช่น้ำไว้ไม่ตายครับ ไอ้เก๋า2ตัว สองตัวประมาณ6 ขีด 7 ขีดครับประมาณเนี้ย นี่ครับ ใช้ได้เลยครับผมวันนี้ <laughs> ได้โปง4ตัวนี้ก็ดีใจแล้ว มันกินอยู่ช่วงเช้าๆครับ ครับก็หมายก็จะประมาณนี้ครับเนี่ยเป็นแนวหินแบบนี้เลยครับไม่มีร่มให้หลบเลย ก็เมื่อกี้ตอนที่ผมมาแรกๆก็ตรงนี้ยังเป็นน้ำอยู่เลยแถวนี้ยังเป็นน้ำอยู่ ฝั่งนู้นก็จริงๆมันเป็นต้นโกงกางครับก็มีที่หลบอยู่แต่ว่าเมื่อตอนที่ผมมาที่แรกตอนเช้าครับ ช่วงนี้ยังเป็นน้ำอยู่เลย ก็เลยนั่งตรงนี้ทั้งวันเลย นั่งอยู่ตรงนี้ทั้งวันเลย ร้อนครับ ก็ ช่วงนี้ครับพระอาทิตย์จะตกทางนี้ครับ ก็ แดดส่องหน้ามองไม่ไหว มองจ้องคันเบ็ดไม่ไหวครับก็จะขอกลับก่อน โอเคครับผมผลงานวันนี้ก็ได้อยู่เท่านี้ครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามด้วยครับผม